มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะครูอุ้มค่ะ
เพราะว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาอะไรคะสวยจังเลยวันนี้
อยู่บนรถอยู่นะให้เขาเข้ามาโรงทานเลยครับให้เขาเข้ามาโรงทานเลย
ซึ่งมาตั้งแต่เช้าแล้วล่ะ ตอนเช้าก็จะมาบูชา บูชาน้ำมัน บูชาน้ำหวาน น้ำสีแดงนะคะ แล้วก็ธูปเทียนทอง เสร็จแล้วก็จะมีบูชาเขียนนะคะ เป็นอะไรนะ เป็นแผ่นทองนะคะ เขียนชื่อเราเพื่อความเป็นสิริ
ตอนนี้
แล้วก็ร่วมทำพิธี
เราจะยกเก้าอี้จากข้างหน้ามา มันก็จะลำบากนะครับ เพราะว่าบุคลากรของเราก็งานเต็มที่แล้วครับ
ค่ะ
คณะกรรมการก็ตั้งแต่วันที่
จ้าจ้า
15เราก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เหนื่อยนะครับเขาก็เห็นใจกัน
นะคะในวันนี้นะคะ
ถ้าเอาทางโน้นมา
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
เสร็จแล้ว
บ้านเรานะคะ เราเป็นพุทธศาสนา ค่ะอนุโมทนาสาธุญาติธรรมทุกท่านนะคะ ที่มาทำบุญกับทางวัดศรีมงคลบ้านหินกลิ้งของเราแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ที่โรงทานนะคะ มาร่วมกันรับประทานอาหารนะคะ มีโรงทานหลาย ๆ เจ้าเลยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็จะมีฟิแลนไทยการ์เด้นนะคะ มาถ่ายทอดสดนะคะ ในบรรยากาศในโรงครัวของวัดศรีมงคลบ้านหินกลิ้งเรา ขอให้ญาติธรรมทุกท่านนะคะ ที่มาแล้วก็เข้าแถวรับอาหารอย่างเป็นระเบียบนะคะ เพื่อความเป็นความสวยงามนะคะ ที่จะไปอวดชาวโลกของเรานะคะ ว่าบ้านเราเนี่ยมีวัฒนธรรมอันเยี่ยมเลยนะคะ มาก่อนก็ต้องได้รับอาหารก่อนนะคะ มาช้าเราก็ยืนเข้าแถวนะคะ เพื่อความเป็นระเบียบ ตอนนั้นนะคะที่เป็นครัวเถ้าแก่นะคะ ขายเอาไม่ใช่ขายสิออกโรงครัวก๋วยเตี๋ยวอย่างอร่อยนะคะ เห็นไหมญาติทำยืนเข้าแถวอย่างงามเลยเห็นไหมคะนั่นนะคะของคุณน้องนงนกแก้วกลิ้งนะคะ ร้านเถ้าแก่นะคะ ก๋วยเตี๋ยวอย่างอร่อยเลยญาติทำเข้าแถวเต็มเลยนะคะมาก่อน รับก่อนนะคะ มาทีหลังรับทีหลัง เสร็จแล้วนะคะก็จะกลายเป็นโรงครัวของ คุณนมนางนะคะ เป็นข้าวผัดนะคะ เป็นข้าวผัด แล้วก็เป็นขนมหวาน ขนมหวานฟักทองนะคะ โอ้เห็นไหมคะแม่แม่ ทำไมก็ไม่เป็นใจ
Terwe.
Terwe.
ใกล้กินแล้ว
ใกล้กินแล้ว
ต้าล่ะ
ต้าล่ะ
ออนไทยมา
โอนไทยมา
ไทยมาหลายเน้น
ถ้ามาหลายเน้น
ไทยมาหลายเน้น
ท่านไทยมาหลายเน้น
นึดออนยุหนล่ะ
นูโอนยุหนล่ะ
ออนเก้านิตาไทยมาสะ
โอนใต้กันเข้ามาวะ วันนะคะรับประทานอาหารกลางวันเสร็จ ก็จะมีพิธีอันเป็นมงคลต่อไป ตอนนี้ก็อย่าเพิ่งกลับนะคะท่านมาแล้วก็อยู่ร่วมกันทั้งวันเลยนะคะ ที่วัดศรีมงคลบ้านหินกลิ้งของเรานะคะ เรื่องนะคะที่มาทำบุญกับวัดเราในวันนี้นะคะตอนนี้คือพระคุณเจ้ากำลังฉัน ภัตตาหารเพลกันอยู่นะคะ เราก็ญาติธรรมทุกท่านนะคะก็มารับประทานอาหารที่โรงครัวซึ่งมีก๋วยเตี๋ยวนะคะของร้านข้าวแก่อยู่มีข้าวเกรียบอ่อนแล้วก็มีอาหารกลางวันที่ทางวัดมีข้าวสวย แล้วมีอาหารเยอะเลยนะคะตั้ง 5-6 อย่างนะคะผลไม้ก็จะมีสับปะรดมุมน้องครอบครัวของครอบครัวทองพัดนะคะก็จะมีส้มตำและก็มีไก่ทอดอร่อยๆนะคะตรงนี้ก็จะมีน้ำดื่มนะคะน้ำดื่ม ของบ้านบางเวินบ้างนะคะแล้วก็เป็นหนุ่มสาวไทยหล่มนะคะก็เอาน้ำดื่มน้ำหวานมาแล้วก็จะมีขนมจีนของคุณแม่บุญมีนะคะอยู่ตรงมุมโน้นอีกเหมือนกันนะคะตามกล้องที่เราสอดไปอยู่นะคะเราถ่ายไปเห็นก็จะเห็น บรรยากาศทั่วไปนะคะตรงนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะสักลอยข้าวจี่ทอดอย่างดีเลยนะคะเห็นไหมแม่ครัวกำลังทอดกันอยู่เลยเมื่อเช้านี้ครูชิมแล้วกรอบนอกนุ่มใน อร่อยสะบัดงาอีกหมดไปแล้ว
Terve.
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 ฟินแลนด์ไทยการ์เด้น
Terve.
มาถ่ายทอดสดนะคะ
Mitä kuuluu? Terve, mitä kuuluu? Terve.
มีความสุขค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Thank you.
สวัสดีค่ะทุกคนสบายดีไหมคะ
อันนี้ออกฟินแลนด์นะคะทั่วโลกเลยนะ สุดยอดเลยครูก็จะได้ออกอากาศด้วย
Kiitos. Kiitos kaikille. Kiitos kaikille.
ปีโต้ใกล้กินแล้วอ๋อ
อ้าว Kiitos แปลว่าขอบคุณนะคะ
ขอบคุณภาษาอังกฤษ Thank you
ภาษาอังกฤษก็
Thank
Thank you.
ภาษาลาวก็ขอบคุณหลายๆเด้อ
จ้า ภาษาอีสานก็ ภาษาอีสานว่างไหน
คือกันทั้งนั้น
สวัสดีค่ะวันนี้ช่องฟินแลนด์ก็สามารถพูดอีสานได้ค่ะ อ้าวสวัสดีมือเจ้าไม้หยังกันเนี่ย
ทอดข้าวจี่ค่ะ
ทอดข้าวจี่เอาเฮ็ดงานอันหยัง
งานกฐินค่ะ
งานกฐินบ่เรา
งานกฐินวัดศรีมงคลบ้านหินกลิ้ง
แล้วอันนี้อันหยังคือข้าวแม่นบ่
ค่ะ
ข้าวจี่ค่ะแล้วข้าวจี่นี่ใส่อันหยังแด้ค่ะ
ใส่ไข่ใส่น้ำกะทิแล้วก็ใส่ปรุงรสเนี่ยค่ะ
แล้วเจ้าใส่นมใส่เนยไปนำบ่
ไม่ใส่ค่ะ
ใส่แต่หัวใจเนาะ เอาแต่หัวใจใส่ไปเนาะ
ลาวฟินแลนด์พูดภาษาอีสานไม่ค่อยเก่งเนาะ ยังมาไทยของเรา
แล้วเจ้ามานำกันจากคนเนี่ย
โอ้มาเป็นหลายรถค่ะ3 รถ 4 รถค่ะ
3 รถ 4 รถ โอ้เนาะได้บุญหลายเนาะอ้าวให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงเด้อ Thank you นากิมีนากิมี
สวัสดีครับ สวัสดีครับยักษ์ทำครับ
สวัสดีครับ
โฆษณา วัดหินกลิ้งเขา
วัดศรีมงคลบ้านหินกลิ้งนะครับ วันนี้กฐินสามัคคีนะครับ
ครับ ให้ญาติธรรมมาทำงาน
จะมา
ทำบุญร่วมกัน
ทำบุญตักบาตรร่วมขันร่วมฟ้านะครับ วันนี้นะครับ
ครับ
เป็นสิริมงคลนะครับ
ครับผม
วันนี้พระสุวรรณโนนะครับ บวงสรวงนะครับ
ครับ
ค่ะ ก็ขอกราบเรียนเชิญทุกท่านนะครับ มาร่วมทำบุญนะครับ กฐินปีนี้นะครับ อันยิ่งใหญ่ตระการตานะครับ
ครับผม ค่ะ ก็อนุโมทนา
Kiitos, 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 kiitos. กดไลค์ กดแชร์
กดไลค์ กดแชร์
กดติดตาม
ฟินการ์เด้น
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฟินแลนด์ไทยการ์เด้น
สาธุค่ะ
ขอบคุณค่ะ Kiitos, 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 kiitos.